แจ็ค กรีลิช มักม่วน! เมาหัวราน้ำ แม้โดนเป๊ปกุนซือแมนซิตี้ติงเรื่องความฟิต ฟอร์มไม่เสถียรแจ็ค กรีลิชแนวรุกค่าตัว 100 ล้านปอนด์ของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ถูกพบขณะออกจากผับในนิวคาสเซิลหนึ่งวันหลังช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะพลีมัธ 3-1 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย FA คัพ 2024-25 โดยไม่สามารถแอสซิสต์หรือทำประตูได้เลยแจ็ค กรีลิชสวมฮูดดี้สีเทาและกางเกงยีนขาด พร้อมถือขวดแก้วเดินออกจาก The Dubliner คลับดังในนิวคาสเซิลเวลา 22:52 นาทีในสภาพเมาแอหลังเผาหัวตั้งแต่หัววันที่โนสเปเด็กโซเชียลคลับขณะที่แฟนสาวของเขาซาชาแอดวูดอยู่บ้านกับสุนัขของทั้งคู่กวาดิโอลากล่าวว่า คุณภาพของกรีลิชไม่ใช่ปัญหา แต่เขามีปัญหาเรื่องความฟิตเล่นต่อเนื่องไม่ได้ เช่น ลงเล่นกับฟอเรสต์ได้ดี แต่หลังจากนั้นอาจพลาดลงสนาม และมีปัญหาบาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ ตามมา